สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ FC ทั้งสองฝั่งนี่เดือดกันสุดๆครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ เพจสบายดีนะครับ เพิ่นก็ออกมาโพสต์แบบซี้นะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่าติ่งโวยวายว่าฝั่งเราจะไปดราม่าเรื่องลูกกับแฟนใหม่เขาทำไม แล้วทีพวกมึงดราม่าลูกเขากับพ่อแท้ๆ ทุกรอบที่ไปรับ อันนี้สมควรดราม่าไหมนะครับ เพจสบายดีเพิ่นก็ตั้งคำถามนะครับ แล้วก็บอกแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าก็มี FC ล่ะพี่น้องนะครับ บางส่วนนะครับพี่น้องนะครับ ก็ไปบอกว่าทำไมนะครับ ไม่พาน้องไปนอน ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ก็คือว่าไปแสดงอยู่มื้อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีน้องโตเกียวเนี่ยไปนำครับ ทุกท่านครับ อยู่หลังเวทีนะครับ ก็มีภาพข่าวออกมาประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ FC นะครับ ฝั่งของบอสบิ๊กก็เข้าไปตั้งคำถามว่าทำไมไม่พาน้องไปนอนล่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ บอสบิ๊กพาลูกไปบาร์โฮส ไปเยี่ยมธุรกิจของตัวเองนะครับ จำได้บ่พี่น้องนะครับ ที่น้องนาริตะนะครับ พี่น้องนะครับ ที่ว่าหายใจไม่ปกติประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ก็ไปบอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยพาไปบาร์โฮสนะครับพี่น้อง แล้วกวนบุหรี่ประมาณนี้แหละ คือบ่พาน้องไปนอนนะครับ พาน้องขับรถเที่ยวถ่ายคลิปเฮ็ดหยัง ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ก่อนหน้านี้บอสบิ๊กนะครับ ก็ถืกแซะนะครับ ถืกว่าพี่น้องนะครับ แต่พอเมื่อคืนนี้ครับ FC ทางฝั่งนี้เข้าไปบอกคือกันครับพี่น้องนะครับ คือบ่เอาลูกไปนอนล่ะ ก็คือว่าสวนกลับ แซวกลับประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC ฝั่งนั้นน่ะบ่พอใจครับพี่น้องนะครับ เอาเป็นว่าจั่งเพจสบายดีเพิ่นเว้าล่ะพี่น้องนะครับ ที่พ่อแท้ๆนะครับ พาลูกมานะครับ พวกเจ้าเนี่ยคือไปเดือดร้อนไปว่าเขานะครับ แต่ว่าเวลาเฮ็ด ฝั่งนั้นเฮ็ดเนี่ย พวกเจ้าคือบ่บอกบ่เว้าประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละ พอโพสต์ไป FC ทางฝั่งบอสบิ๊กก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่าเห็นด้วยค่ะ พ่อแท้ๆ เขาเป็นผู้ชายไม่ใช่ญาติพี่น้อง จะดราม่าทำไมนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่านั่นสิ อีกท่านนี่นะครับก็บอกว่านานาจิตตัง เอาที่สบายใจโลด พวกศีลเสมอกัน ซั่นพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ ส่วน FC ท่านนี้ก็บอกว่าจริงค่ะ พอพ่อเอาลูกตัวเองมาอยู่ด้วย พากันรุมดราม่า ยันคุณป้าก็ขอน้องกลับ ป๊าด พี่น้องนะครับ แล้วครับ FC ทางฝั่งนี้เพิ่นก็ตั้งคำถามไปครับพี่น้อง เอ้า นั่นแหละครับ FC ก็ฟาดกันไปฟาดกันมา ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ หนุ่มอ๋องที่จริงมีคอมเมนต์เยอะมากนะครับ แต่ว่าอ่านออกอากาศบ่ได้ครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตอย่างอื่นเดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ